Shut down. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Double kill. Enemy double kill. Enemy ultimate. Shut down.
โจมตี คีรา
สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับและอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank นะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง roaming support นะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
เพื่อนในทีมก็จะมีมาจ้าเลนกลางครับตูเลนเป็น jungle ครับเอลสูเป็น carry นะครับและ offlane เป็นยีน่านะครับ ครับเราเข้ามาในเกมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ของที่ออกในเกมนี้นะครับ ของ roam สาย damage แบบกดสร้างโล่นะครับ2รองเท้ากันสถานะครับ ชิ้นที่3นะครับต้องออกเป็นฮูดี้เอลแบร์ก่อนนะครับเพราะทีมตรงข้ามมี damage เวทจัดมาตั้ง3ตัวเลยนะครับ ชิ้นที่4เป็นดาบแดงนะครับขอ item ของ maloch นะครับ ชิ้นที่5เป็นเคียวครับและชิ้นสุดท้ายเป็นดาบแดงอีกเล่มนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ตามแบบตามเยอะมากนะครับ เกือบจะแพ้เลยด้วยซ้ำแต่พลิกมาชนะได้จะชนะได้ยังไงก็ไปรับชมในคลิปเต็มพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ เอาละครับไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันท้ายคลิปนะครับ ดูให้จบนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Crimson Wave.
โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood.
ถอย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนของ เราถูกโจมตี
You have been defeated. Enemy double kill.
Dragon and Slayer have appeared.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
Slayer has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงหายไปซะ
You have defeated an enemy.
โจมตี
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
Enemy onslaught.
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกอย่าง
Dragon has been defeated. Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนดาของเราถูก โจมตี
You have been defeated.
ถอย
เผ่าข้าคืออบิส
ระวังพุ่มไม้ด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy bloodbath.
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
How about something different?
Enemy dominating.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย ช่วยด้วย
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ต้องคนนี้
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ขอโทษป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ฟลอเรนติโน ระวังเลือดเหลือน้อยแล้ว
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้โจมตี Abyssal Dragon
Enemy legendary.
โจมตีวีระ
Enemy legendary. Shut down. Double kill.
คือหายนะของพวกเจ้า
ฝากดู buff แดงให้ที
เข้ามาเลย ฮ่าฮ่า ตายซะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาเลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะ
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
Dragon and
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Dark Slayer has been defeated.
นำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Your Tower has been destroyed.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกวัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หายไปซะ
You have been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า เข้ามาเลย
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่า
Holy Dragon has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
รวมตัว
ที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย
Dark Slayer has been defeated.
ถอย
Enemy bloodbath.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An ally has been defeated. Shut down. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Double kill. Enemy double kill. Enemy ultimate. Shut down.
โจมตี คีรา ป้อมในของเราถูกโจมตี
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว เข้ามาเลย
ถอย
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี
An enemy has been defeated.
หายไปซะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
You have defeated an enemy. Double kill. Double kill. Your team has destroyed a tower.
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
จงนำข้าไปที่แนวหน้า เดี๋ยวนี้
Your team has destroyed a tower. Enemy dominating.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the
Shut down. Hey.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเกมนี้คือจับเลยนะครับ
Victory.
แต่คนไทย fight เดียวครับ ขอแค่ fight เดียวก็ชนะได้ครับ เกมนี้ผมขึ้นเป็น Commander 2 3 ดาวนะครับ ได้รับ MVP ไปด้วยครับ ด้วยสกอร์ 10.3 นะครับ และได้เหรียญเงิน fighter ด้วยนะครับ ครับ เรามาดูสกอร์ในเกมนี้กันเลยครับ สกอร์ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เกมนี้ฆ่า 5 ตาย 8 assist ไป 11 นะครับ สกอร์ทีม 20-24 นะครับ เรียกว่าโดนกดตลอดทั้งเกมเลยนะครับ เกมนี้แต่ตราบใดไม่ยอมแพ้เราก็สามารถชนะได้เสมอนะครับ ตราบใดที่บ้านยังไม่แตก เราก็ต้องสู้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ